<laughs> 괜찮아. <laughs>
นี่ดูซีรีส์เกาหลีพร้อมกับอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยมันดีนะพี่ฟินมาก
ใช่ ใช่ครับฟินมาก
นี่อากาศตอนนี้ดีมากเลยอ่ะทั้งในบ้านและนอกบ้านนะพี่โอ๊ยอีตัวลายนี่มันลายจริงๆเลยนะ
อืมแล้วทำไมดูซีรีส์ต้องใช้แว่นขยายเลยอะครับ
หนูดูพระเอกอย่าพี่หนูดูพระเอกอย่าพี่
<laughs>
ดูกันนะทำไมปากพี่แห้งขนาดนี้ปากพี่แบบว่าแห้งมากนะหนูบอกกันหนูดูนี่
โอ้ จริงเหรอครับ
อืมพี่ดูปากหนูสินี่
โอ้ยบอกความลับมาซะดีทำไมชมพูขนาดนี้ครับ
แอ่งมากแอ่งมาก มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วค่ะนี่ค่ะพี่
โอ้
ตัวนี้ค่ะพี่นี่คือ เค เอ Lip Care นะคะ
ครับ
Lip Care บำรุงเรียวปากให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะพี่นะตัวนี้นะปกป้องริมฝีปากจากแสงแดดเพราะเขามีวิตามิน
โอ้ครับ
อี เข้มข้นเนื้อลิปเขานะพี่เนียนนุ่มทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ครับ ว้าว่
พี นี่
เค เอ นี่เขามีรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
นี่
นี่รุ่นยอดฮิตของเขารุ่นนี้
เธอ เค เอ Magic Lip นะคะลิปมันเปลี่ยนสีได้มีกลิ่นสตรอเบอรี่และพี่หนูจะบอกว่า
ครับ
เค เอ Magic Lip ตัวนี้นะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทันทีเมื่อทาบนริมฝีปากพี่เลยรู้ป่ะ
โอ้ครับ
นี่อาทาเลยเนี่ยพี่ใช้เลยใช้เลยตัวนี้เพราะปากพี่แบบว่าโอ้โหพี่ตอน
มันแห้งมากเลยใช่ไหมครับ
แห้งอย่างเดียวไม่พอค่ะพี่มันกร้านกว่าหน้าหนูอีกอะค่ะตอนนี้อะค่ะพี่อย่าทาเยอะนะเดี๋ยวแบบว่าปากชมพูกว่าหนู
<laughs> โอ้โห
<laughs> เป็นเคล็ดลับนะจ๊ะเธอตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะจ๊ะเธอสามารถทาที่ปากแล้วมาใช้ที่ตาได้ด้วยนะจ๊ะเธอ
โอ้
หาซื้อได้ง่ายมากที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
จีเจ
ไนน์ Beauty
ลอสัน
Lotus
บิ๊กซี
Jeffy
ท็อป
EVEANDBOY
บิวเชียม
และร้านค้าชั้นนำทั่วไปที่หนูทาแล้วเป็นไงบ้าง
นอกจุ๊บนะครับ
จุ๊บของหรือจุ๊บหนูกลับบ้าน
จุ๊บอันนี้ล่ะครับจุ๊บอันนี้ล่ะครับ
บ้าน